พี่ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ผมส่งอาจารย์ครับ
สัมภาษณ์อะไรครับ
ผมจะไปส่งอาจารย์อะสัมภาษณ์อะไรก็ได้อะ เอาเลยพี่ พี่พูดเลยพี่ พี่ไม่ต้องอายเลย
แล้วมันจะให้พูดอะไรอะ
รู้สึกไง รู้สบาย ทางเยี่ยว สบาย ไหนดูคุยดิ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาทำไอ้คลิปสัมภาษณ์คนนะครับแบบว่าสัมภาษณ์คนอะไรไม่ได้ใช่ไหมเพื่อน ใช่ปะ มึงจะถ่ายหน้าอีเสือ นี่เราก็มาสัมภาษณ์โอ๊ตรู้สึกไงการเที่ยววะ รู้สึกไงเพื่อน
สบาย
สบายปะ
เออ
หาคนจับกล้องหน่อย โอ๊ตจับกล้องหน่อยดิ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ นี่เรามาสัมภาษณ์น้องโอ๊ตนะรู้สึกไง
รู้สบาย
การเที่ยว
สบาย
ไหนดูคุยดิ ลองไหม เพื่อคลิปพี่เพื่อคลิปพี่เขาคลิปผมเอาใหม่นิดเดียว เอาเลย ทำเหมือนผมเมื่อกี้แบบนิดเดียวเพื่อคลิปผมอะ เนี่ยเอาตรงเนี้ยเอาอย่างเงี้ย ลองนิดเถอะ
เออไม่เห็น
นิดเดียว คลิปผมอะพี่ เอาเลยครับนี่ก็คือ คนที่เราจ้างมาให้รีวิวน้ำ
เออ
ไปวะ
Listen Mission complete
นี่แหละ เรารักใจพี่มากๆนะ พี่มาโชว์
ในคลิปอีกอะ
พี่มาโชว์ความหล่อ
เออพี่เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงแป๊บนึงนะหนูเห็นในเฉลิมขวัญอะไรอะ ในเฉลิมขวัญอะที่พี่โดน
อ๋อพี่โดนน้ำมาไง
โอ้สงสารเลยนะพี่เนาะ
อ๋อแต่พี่ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
อันนี้ติดลิขสิทธิ์นะเนี่ยเด็กเนี้ยน่ะ ใช่
พี่ถ่ายได้ไหมเนี่ย
แล้วแต่พี่อยากลงวันนี้ลงได้ แต่มีเพื่อนอยู่เฉลิมขวัญ
อ๋อถ้าพี่เราน้องไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็น
ทำไมอ่ะ
แต่พี่อย่าลงนะคลิปเนี้ยขอร้องไม่รู้ลงอะไม่รู้ไปแกล้งแก๊งนู้นแก๊งนู้น เออเห็นริมขวัญพี่โดนอะไรอะ
แล้วพี่เอาฝามาออกไปตีเขาไง เออเนี่ยพี่
โดนบูลลี่ทั้งโรงเรียนเลยมึงเอ้ย
ตั้ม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 อ่ะ พี่คิดว่าพี่เท่ด้วยไงอ๋อแต่
โดนบูลลี่ทั้งโรงเรียนเลยมึงเอ้ย
เออ ถ้าแต่ที่จริงก็แต่จริงพี่ก็สำหรับพี่มันก็เท่แล้วนะ
โดนให้เฉลิมขวัญเลยเหรอ
โดนในทวิตเห็นดิ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทวิตดิในเฟซหรือในไอจีนี่แหละ
เขาลง story ไง
แคปมาเรื่อยๆอะ
พี่ก็ทักไปขอโทษเขาอ่ะ
แล้วเขาก็แชร์ทั้งเฉลิมขวัญเลย ทีเนี้ย
อย่างดังอะ
เรียบร้อยสร้างชื่อเสียงให้กับวิไลไง
เออใช่แบบว่าไอเด็กเออเนี่ยมันเป็นอะไร นี่ครับ FC เรา FC ตัวยงนะครับ ครับตอนนี้นะเขาอยู่กับรายการหนึ่งที่ใส่สั่งสร้างความสุข ให้ทุกคนนะครับ แบบว่าเราจะสัมภาษณ์ความอยู่เขานะครับ พี่ครับ พี่อยู่ที่นี่มานานยังครับ นานแล้วครับ ครับพี่ใช้ชีวิตอยู่ยังไงกับการอยู่ที่นี่ตรงนี้แบบว่าไม่ได้กินอะไรเลยครับพี่
ยังไงนะ
แบบว่าไม่ได้กินอะไรเลยอยู่ตรงเนี้ยแบบว่าพี่อยู่นอนนั่งอยู่ตรงเนี้ยเลยอะ อย่างครับแบบว่าไม่มีคัดเลยอะ ขายาวผมถ่ายมาประมาณ5 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ผมถ่ายตั้งแต่นู่นอะแบบไม่คัดเลยอะ
ลง YouTube หรือเปล่า ลง YouTube
ใช่ครับผมทำรายการว่ารายการสัมภาษณ์คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอะ พี่เป็นคนที่แบบว่าไงอะเป็นคน ที่ไม่ได้กินอะไรนานที่สุดในโลกอะผมจะขึ้นอะไร Guinness Book ใช่ไหมพี่ Guinness อะไรวะ Guinness World Record อะครับท่านผู้ชมครับ
มนุษย์มันก็ต้องกินแหละครับไม่กินก็อยู่ไม่รอดแล้วครับ ตาย
ใช่ครับผมโอ้โหเขาสุดยอดมานะครับแบบว่าแล้วกินไม่ได้อะไรกินไม่ได้เลยครับโอ้โห พูดอะไรก็พูดนะ ครับปล่อย ให้เขาได้เกิดดีกว่าครับเราไม่อยากทำเขาครับปล่อยเขาได้เกิดครับปล่อยเขาได้เกิดนะครับเราไม่ค่อยได้ทำแล้วเขาอะ มีคนสัมภาษณ์หน่อยน้องทำอะไรอยู่ตอนนี้ส่งอาจารย์
เล่นเกมครับ
เล่นเกมอะไรครับ
RV ครับ
น้องรู้สึกไงกับการเล่นเกมอะกดเข้าเกมมารู้สึกไง
หัวร้อนมากครับจะเล่นทีมอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยน้องนี่เป็นนายกได้เลยนะใช่ไหม
โหไม่ดีกว่าครับ
ไม่นี่หรอ ทุกคนครับนี่นะครับนายกในอนาคตอะแบบว่าผมอะเชื่อมั่นในตัวน้องรู้จักนายขนมต้มปะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่เคยกินเหรอ
เคยกินครับ
เฮ้ยน้องเขามีใจรักในการเล่นเกมอะชาติหน้าเขาเกิดเป็นเกมแน่เขาจะเกิดเป็นเกมใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
เห็นไหมเขาจะเกิดเป็นเกมอะ <laughs> บอกว่าเขาจะเกิดเป็นเกมอะท่านผู้ชมครับโอเคครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการสัมภาษณ์แบบว่าเราจะไปสัมภาษณ์เขาอะให้เขาหัวร้อน เราจะสัมภาษณ์ทหารท่านนี้ที่เขากินอยู่แบบว่ากินอยู่ ประมาณ2 ปีแล้วเขายังไม่อิ่มน่ะ พี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมส่งอาจารย์ครับ
สัมภาษณ์อะไรครับ
ผมจะไปส่งอาจารย์อะสัมภาษณ์อะไรก็ได้อะ อะไรพี่พูดเลยพี่ไม่ต้องอายเลย
แล้วมันจะให้พูดอะไรอ่ะ จะให้พูดยังไงอะครับเดี๋ยว
อะไรพี่ไม่ต้องกลัวเลยตอนเนี้ย
ยังไงนะ จะให้พูดยังไงเฮ้ยแนะนำนี่ให้น้องคุยเก่งนี่ทางนี้มาเลยคุยมา
ไอ้เนี่ยพี่นะ
เออมึงนี้เอาแนะนำตัว แล้วจะคุยอะไรให้คุยอะไรวะ
พี่ชื่ออะไรครับ
โอ๊ตทำไมเหรอ เอาถามดิถามไม่ได้ตอบ
อันนี้พี่เขาชื่อโอ๊ตนะครับทุกคนช่วยไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแบบว่าเฟซ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยเออก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่เนี่ยใช้ได้
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับที่เนี่ย ที่ไหนพี่
ก็โรงเรียนเทคอะไรวะวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก
เฮ้ยเขาเริ่มแล้วครับท่านผู้ชมเขาเริ่มนะ
สะอาดสะอาดพื้นนี่สะอาดมากเลยนะโรงเรียนใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
แล้วแกไปตัดต่อดีๆนะ แค่นี้แหละแค่นี้แหละ แค่นี้แหละพี่ก็กินแล้ว
เอาพี่กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยอร่อย ไปได้เลย
ไม่ได้เลยนะครับ นี่การสัมภาษณ์เราก็ดีใจมาก
ด้วยเยอะด้วย
ที่เราได้มาสัมภาษณ์กับพี่คนนี้ เพราะว่าพี่คนนี้เขาหล่อมากนะครับบอกว่าเขาเดินทางมา 2,000 กิโลเพื่อที่จะให้เราสัมภาษณ์อ่ะ
มึงอย่างนี้มึงเอาไปลงตรงไหนเนี่ย
<laughs> ไป